เป็นจั่งใดบ่าวแจ๊บ เป็นจั่งใด
สุดยอด สุดยอด คือวิวทิวทัศน์สุดยอดกับสิ่งที่เฮาเห็น ณ ตรงนี้ โอ้โห บอกเลยว่าสวยงามขนาดเนาะ โบราณสถาน
เคยสงสัยบ่ว่านักท่องเที่ยวเพิ่นฮู้จุดนี้มุมนี้ได้จั่งใด
คือจริงๆ บ่าวแจ๊บคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นก่อนหน้านั้น บ่าวแจ๊บอาจจะสงสัย คือปกติเฮาบ่ได้มากันตอนกลางคืนเนาะ ตอนค่ำแบบนี้นะ ส่วนหลายเฮาจะมาตอนกลางวันโลด เฮาก็สิบ่เห็น คือสะท้อนแสงขึ้นมากลายเป็นความงามเลย ก็เรือแบบติดไฟเนาะ แต่ละลำเนาะ ถือว่าสวยงามนะ โอ้ สวยงาม ตื่นเต้นเลย
โอ้ อยู่ที่นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ วิวสวยงามมาก ว้าว นะครับ นี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้เองอยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ นี่คืออีกหนึ่งความสวยงามของประเทศไทยนะครับ หลายๆ ครั้งที่บ่าวโบ้มาแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะ ก็ถือว่าหลงใหลนะฮะ และก็รับรู้ได้ถึงเสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ฝรั่งยิ้มมากเลยครับ เป็นรอยยิ้มที่บอกได้เลยว่า โอ้โห สุดยอด มุมนี้ครับ อย่างสวยเลยครับ บ่าวโบ้เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมนะฮะ ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะฮะ หลังจากที่ก่อนหน้ามีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกลงมาแล้วนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสนะครับ มุมนี้จะมองเห็นวิวของวัดอรุณนะครับ ราชวราราม หรือวัดแจ้งนั่นเองพี่น้องครับ วิวนี้สวยงามมากเลยครับ โอ้โห เอ้า มื้อนี้มา พาบ่าวแจ๊บมาแล้วมื้อนี้ บ่าวแจ๊บไปไหน กินข้าวติ
กินข้าว หิวข้าว
บ่าวแจ๊บ มุมนี่วิวนี่งามเด้บ่าวแจ๊บ
โอ้ สุดๆ เลย สุดๆ เลย ขออนุญาตทุกคนเด้อ กำลังกินข้าวอยู่ บ่าวโบ้ก็สัมภาษณ์ตอนกินเลยเนี่ย สุดยอด
นับว่าเป็นบุญนะที่ได้มาเห็นนะท่านผู้ชมครับ มุมนี้วิวสวยงามมากเลยครับพี่น้องครับ เป็นวิวที่บอกได้ว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ บอกต่อนะครับ รับรองได้เลยว่าจุดนี้จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่จะเป็นสถานที่ที่สวยงามครับ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะเดินไปฝั่งนี้ครับ วันนี้นะฮะจะมีการบินโดรนนะครับ บ่าวโบ้ก็เก็บภาพบรรยากาศก่อนที่จะมีการบินโดรนทุ่ม 50 นะฮะ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ ว้าว พี่น้องเอ๋ยนะ ประเทศไทยบอกได้เลยว่าเป็นประเทศที่บ่าวโบ้เองเนี่ย โอ้โห มักหลายนะพี่น้องเนาะ เป็นประเทศที่สวยงามครับพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ผู้คนก็ต่างหลงใหลนะฮะ อยากจะมาสัมผัสกับสถานที่ที่หนึ่งเดียวในโลกครับพี่น้องครับ วันนี้มาอัปเดตนะท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึง ความสวยงามของประเทศไทยความสวยงามของไทยแลนด์ความสวยงามของวัดอรุณราชวรารามพี่น้องครับ มุมนี้จะเห็นเรือดินเนอร์นะครับที่แล่นมา พร้อมกับนักท่องเที่ยวที่ถ่ายรูปสวยงาม จะมองเห็นเรือที่กำลังแล่นผ่านนะครับ ที่กำลังจะแล่นผ่านท่านผู้ชมครับ ดื่มด่ำความสุขนะฮะดื่มด่ำกับวัฒนธรรมของประเทศไทยบอกเลยว่าสวยงามมากสวยงาม สวยงามสุดๆครับประเทศไทยโอ้โห นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยมาเที่ยวไทยแลนด์บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้อง ว้าว วันนี้บ่าวโบ้มากับบ่าวแจ๊บนะฮะแนะนำสถานที่ที่สวยให้กับบ่าวแจ๊บได้มาเห็น เป็นไงบ้างบ่าวแจ๊บ
สวยงามสวยงามจริงๆบ่าวโบ้คือปกติเฮาบ่ได้มากันตอนกลางคืนเนาะ ตอนค่ำแบบนี้นะส่วนหลายเฮาจะมาตอนกลางวันโลดเฮาก็สิบ่เห็นคือสะท้อนแสงขึ้นมากลายเป็นความงามเลยก็เรือแบบติดไฟเนาะแต่ละลำเนาะ ถือว่าสวยงามนะโอ้สวยงามตื่นเต้นเลย จริงๆแล้วเฮา คนนี่มาแบบนี้ปกติบ่บ่โบ้หรือว่าเขามาเบิ่งหยังมื้อนี้
มื้อนี้บ่หลายเด้บ่าวแจ๊บปกติหลายกว่านี้เด้ฝรั่งต่างชาติ
บ่อู้นี่บ่หลายบ่นี่
บ่บ่บ่
อ๋อแน่นตาเลยนะ
บ่าวแจ๊บสังเกตเห็นบ่มีแต่ฝรั่งเด้
นั่นแหละ เมื่อกี้กับทางญี่ปุ่นนะเมื่อกี้เว้าภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นบ่ได้ยินภาษาไทยเลย บ่ได้ยินภาษาไทยเลย แสดงว่านักท่องเที่ยวนิยมประเทศไทยขนาดเนาะ
บ่าวแจ๊บมาฝั่งนี้บ่าวแจ๊บ มุมนี้บอกกันเลยว่างามมากบ่าวแจ๊บ ค่ำคืนนี้จะมีการบินโดรนทุ่ม 50นะบ่าวแจ๊บนะ
บินโดรน
ใช่บินโดรนแปรอักษรจุดนี้สวยงามมากเลยครับ มุมนี้เราจะเห็นมุมนี้สวยงามมาก ว้าว เป็นจังได๋บ่าวแจ๊บ เป็นจังได๋
สุดยอด สุดยอด คือวิวทิวทัศน์สุดยอดกับสิ่งที่เฮาเห็น ณ ตรงนี้ โอ้โห บอกเลยว่าสวยงามขนาดเนาะ โบราณสถาน
เคยสงสัยบ่ว่านักท่องเที่ยวเพิ่นฮู้จุดนี้มุมนี้ได้จั่งใด
คือจริงๆ บ่าวแจ๊บคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นก่อนหน้านั้น บ่าวแจ๊บอาจจะสงสัย แต่พอมาตอนนี้บ่าวแจ๊บอาจจะคิดว่า ชื่อเสียงตรงนี้ก็โด่งดังอยู่แล้วเนาะ ประเทศไทยก็โด่งดังอยู่แล้ว นักท่องเที่ยวน่ะเป็นคนที่มีความฉลาด รู้ ฉลาดเรียนรู้อยู่แล้วว่าตรงใดจุดใดเป็นแลนด์มาร์ค เพิ่นสิมา เพิ่นสิไปของเพิ่นแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าประเทศไทยค่อนข้างมีชื่อเสียงในเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะหั้นนะ และก็โดดเด่น นี่คือเป็นเอกลักษณ์ เป็นโดดเด่นอยู่แล้วแต่ละจุดแต่ละที่หั้นนะ โอ้ ถือว่าสวยงาม
ก็มีมนต์ขลังนะบ่าวแจ๊บเนาะ
ที่สุดเลย
ยิ่งมีนักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาติเพิ่นมา บอกเลยว่า โอ้โห จุดมุมนี้เป็นมูลค่าเลยนะ นี่แหละวิวที่ขายให้กับชาวต่างชาตินะ ขายทั้งปี ขายทั้งชาติก็ไม่มีหมดนะ
ไม่มีหมด ไม่มีหมด คือขายยังไงก็ไม่มีหมด แล้วยิ่งจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทุกสารทิศบนโลกนี้เข้ามา สิ่งที่เราเห็นทุกวันเนี้ย ไม่เคยซบเซาเลยประเทศไทย บอกแค่เนี้ย
อยากให้ข้างบ้านมีแบบนี้ไหม
แน่นอนเนาะ ก็อยากให้มี ก็อยากให้มาดูเนาะว่าประเทศไทยโปรโมทประเทศด้วยอะไรเนาะ ไม่ได้โฆษณาผ่านสื่อผ่านทีวีนะ แต่โปรโมทจากสิ่งที่มีอยู่เนาะ ยกระดับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา แล้วก็ให้ชาวต่างชาติมา แล้วก็บอกต่อ บอกต่อ บอกต่อ ทุกคนก็มากันเองเงี้ย ทุกคนจะเห็น บ่าวโบ้สังเกตไหม ทุกคนจะถือโทรศัพท์ ถือกล้องบันทึกไว้เนาะ ในการมาครั้งหนึ่ง มันก็เป็นความทรงจำที่ดีอะ
ทุกคนมีกล้อง พอถ่ายปุ๊บแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อน อย่างเช่นฝรั่งก็ส่งให้เพื่อน ส่งไปทางฝรั่ง แล้วก็จะเป็นการโฆษณาเนี่ย นี่คือประเทศไทยไม่เคยโฆษณาและโปรโมทตัวเอง มาฝั่งนี้ บ่าวแจ๊บมาฝั่งนี้
ไป ไปดูกันเลย
บ่าวแจ๊บเห็นบ่ บ่าวแจ๊บเห็นบ่
สุดยอด สุดยอด บ่าวโบ้ สุดยอดขนาดเลย โอ้ย
ตอนนี้เกือบ 100% เลยนะ มีแต่ต่างชาติ
แม่น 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 แทบบ่ได้ยินเสียงเว้าภาษาไทยเนาะ เว้าอีหลี คือได้ยินแต่ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาฝรั่ง ภาษาจีนเนาะ
ดีใจบ่ บ่าวแจ๊บ
ดีใจ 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 แล้วก็แอบอิจฉาเพิ่นหน่อยๆ เพราะว่าเฮาก็อยากให้บ้านเมืองเฮาอยู่ในจุดนี้บ้างเนาะ คงสิเป็นแบบใดเนาะ อยากฮู้ความรู้สึกตัวเองตรงนั้นเหลือเกิน
อยากให้มีบ่
ถ้าเกิดบ้านเฮาอยู่ในจุดนี้ เฮาบ่ฮู้เฮาสิรู้สึกบรรยายความรู้สึกดีใจเฮาแบบใดเนาะ
ปลาบปลื้มเลยเนาะ บ่าวแจ๊บเนาะ ปลาบปลื้มแทนประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะครับ มีสิ่งที่ดึงดูดผู้คนทั่วทุกมุมโลกเนี่ย ให้มาเห็น บ่าวแจ๊บ ฝั่งนี้ก็มีเด้
ว้าว โอ้ แบบ มันก็สวยงามไปอีกแบบ การยืนเนาะ เป็นล็อกเบิ่ง โอ้
โอ้โห เป็นวิวที่บอกกันเลยว่าสวยงามพี่น้องเอ๋ยนะ นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบ้อยากนำเสนอ บ่าวโบ้อยากให้เห็น อยากให้สัมผัส บ่าวแจ๊บเบิ่งนี่ นักท่องเที่ยวเพิ่นถ่ายรูปนะ
โอ้ แต่ละคน แต่ละคนจะต้องมีสิ่งเหล่านี้เนาะ ต้องถ่าย ว้าว บ่าวโบ้เอ้ย สุดยอดขนาด คือพอแสงกระทบกับพระปรางค์เนาะ เหมือนสว่างออกมาเลยนะ บ่าวโบ้เนาะ
เป็นทองคำเลยนะ
เป็นทองคำเลย
นี่เลยบ่าวแจ๊บ มาฝั่งนี้บ่าวแจ๊บ นี่เลย ฝั่งนี้เลยบ่าวแจ๊บ พระปรางค์เป็นทองคำเลยนะบ่าวแจ๊บนะ
แม่นๆๆ บ่าวโบ้ ถือว่าสวยงามเนาะ ดึงดูดตาดึงดูดใจขนาด
มาฝั่งนี้ บ่าวแจ๊บพาพ่อมาเด้
อ แน่นอนแหละ บ่าวแจ๊บกำลังแบบว่ารวบรวมอยู่ ปัจจัยอยู่ แต่ตอนนี้พ่อกับบ่สบายเนาะ ก็เลยว่ารอลุ้นเนาะ สงกรานต์ หวังว่าพ่อจะกลับมาแข็งแฮง แข็งแฮงก็มีโอกาสพาพ่อมาเบิ่งเนาะ สิ่งเหล่านี้เนาะ คือเชื่อเหลือเกินว่าพ่อเห็นนี่จะมีความสุขขนาด เพราะว่าพ่อบ่เคยเห็นแน่นอน เห็นผ่านสื่อก็บ่ฮู้ซ้ำไสเป็นไสเนาะ เห็นเล็กๆน้อยๆ แต่มาเห็นความจริงแบบนี้ ป๊าดโท้ เป็นสิ่งที่พ่อจะมีความสุขที่สุดเลยแหละ
บ่าวโบ้ก็ดีใจนะที่เป็นส่วนหนึ่งพาบ่าวแจ๊บมาเบิ่งแล้วก็มาเห็นมาสัมผัสกับสถานที่จริงเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาสัมผัสจริงนะฮะ ก็นี่แหละคือสิ่งที่ประเทศไทยหรือว่าบรรพบุรุษไทยที่สร้างให้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านผู้ชมนะฮะ สำหรับท่านที่มักและชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องครับ สวัสดีครับ บ่าวแจ๊บฝากแหน่ ลาให้แหน่
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็บ่าวแจ๊บจะฝากในส่วนของคนลาวคนหนึ่งเนาะ แรงงานคนหนึ่งเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องเฮาไผก็แล้วแต่เนาะ บ่าวแจ๊บว่าการที่ได้มาเมืองไทยก็เป็นเรื่องที่โชคดีแล้ว แต่บ่าวแจ๊บคิดว่าจะโชคดีกว่าถ้าทุกคนมาเบิ่งมาชมมาเที่ยวสถานที่สวยงามนี้ เก็บไว้เป็นอนุสรณ์หรือว่าเป็นสิ่งเตือนใจในวันข้างหน้าเนาะ เฮามาเห็นสิ่งสวยๆงามๆ แล้วก็ไปเล่าสู่ลูกสู่หลานสู่น้องสู่นุ่งเฮาฟังเนาะ ว่าความสวยงามของประเทศไทยเป็นเช่นไรเนาะทุกคนเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีบ่าวแจ๊บ
สบายดี FC ทุกคนเด้อ สบายดีบ่าวโบ้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้โห ฝั่งนั้นก็มีนะ มีไฟ